ถามว่า living will มีแบบมันไม่มีฮะ ตอนที่เรายกร่างกฎหมายอ่ะ ตอนที่เรายกร่างแรกๆเนี่ย ดูวรรคสองนะ เราเขียนว่าการแสดงเจตนา ถ้าเขียนอย่างนั้นต้องมีแบบเหมือนพินัยกรรมเลยอะ แล้วถ้าชาวบ้านเขียนผิดไปรายการหนึ่งจะเสียเลยนะก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นการดำเนินการ มันเขียนขั้นตอนดำเนินการเพราะอันแรกคือ living will ไม่มีแบบฮะ เขียนก็เคยเขียนได้ แต่ถ้าเขียนไม่เป็นก็ไปดูตัวอย่างจากสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ เขามีให้ ติ๊กๆเข้าไป แล้วก็เซ็นชื่อมีพยานหรือไม่มีก็ได้ฮะเพราะมันไม่ใช่พินัยกรรม เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ทำไงให้คนในครอบครัวได้รู้นะฮะ ใน Living Will อาจจะกำหนดเงื่อนไขไว้ก็ได้นะเมื่อกี้หมออิศรางค์พูดว่าเขียนแล้วลูกคนหนึ่งไม่ทำตามทำไง อันนี้มีปัญหาแล้ว มีหมอท่านหนึ่ง ท่านเป็นหมอทางโรคหัวใจท่านสนใจเรื่องนี้มากเลยนะ ท่านเขียนว่าท่านไม่นะ แล้วเขียนต่อเลยถ้าลูกคนไหนไม่ทำตาม ให้คนนั้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย นะเพิ่มโทษไว้ นะ โอเคนะคราวนี้ถ้าเห็นตรงกันเขียนเสร็จเนี่ยเซ็นชื่อ มีพยานหรือไม่มีก็ได้นะ คราวนี้หมออิศรางค์พูดแล้วใน Living Will อาจจะตั้ง proxy ไว้ก็ได้ proxy แปลผู้ใกล้ชิดฮะ ผู้ใกล้ชิดไม่จำเป็นต้องเป็นญาติฮะ คนเนี้ยรู้ใจเราที่สุด ให้คนเนี้ยเพราะบางทีมันต้องตัดสินใจเนี่ย ยังไม่เจาะคอเนี่ยชัดเจนหมอรู้ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจรู้แต่ถ้าบอกไม่รับสารใดๆเนี่ยไอ้สารใดๆรวมถึงสารน้ำด้วยเปล่า ถามคนนี้ คือผู้ที่รู้ใจมากที่สุดคนนี้ตั้งได้นะ ตั้งคนนี้ไว้ได้ก็จะง่ายเข้า